สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องนาจเต็งหนามพาชมไก่เลยนะครับหรือนาจซุ้มปอกพอดีนะฮะ ตอนนี้ก็เจ้าทองยิงดาวมาอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พอมาถึงได้สองวันก็เริ่มทำหน้าที่เป็นพ่อไก่เลยนะฮะตอนนี้คือใช้ผสมจริงอยู่นะครับ ตัวเมียที่ ผมคัดผสมนะฮะก็มีประมาณยี่สิบกว่าตัว นะครับยี่สิบกว่าตัวก็ทำงานหนักหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ก็บำรุงคือให้กินโกรทฮอร์โมนนะครับแล้วกินกินฮอร์โมนเม็ดด้วยฮอร์โมนน้ำด้วยนะครับเนาะ <coughs> แล้วก็กินสมุนไพรวิตามินบำรุงนะฮะ ใช้ผสมจริงอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ สั่งจองลูกเจ้าทองยิงดาวนะครับ ก็อดใจรอกันก่อนนะครับ ผมจะทำเพื่อแบ่งปันแล้วที่เหลือก็จะทำไว้เก็บนะครับเพื่อจะเอาลูกเขาไว้เล่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายเลือดเจริญทองนะครับ <coughs> พ่อเขาคือเจ้าเฟยหง พ่อเป็นเจ้าเฟยหงนะฮะเป็นลูกของเจริญทอง เจ้าทองยิงดาวนี่ก็ถือเป็นชั้นหลานนะครับเป็นไก่พม่าสายแข้งหน้าที่ อ่าผมคิดว่าหลายๆท่านนะฮะควรจะต้องทำไก่แบบนี้ติดบ้านไว้ไก่ถ้ามีแข้งหน้ามันก็เป็นไก่ที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งสำหรับคนเล่นไก่พม่านะครับ เบอร์แข้งนะมันเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วนะฮะเรื่องเบอร์แข้งนะครับความคมความแม่นเรื่องสำคัญแต่ถ้ามีแข้งหน้าเข้าไปเสริมมีเหลี่ยมด้วยมันจะยิ่งทำให้ไก่เราดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ถ้าคนจะทำธุรกิจ ค้าขายนะครับมันก็ขายง่ายนะครับเนาะและอีกอย่างหนึ่ง เรื่องสายเลือดพันธุกรรมอันนี้ต้องมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับสายเลือดเจริญทองผมถึงย้ำว่า แล้วแต่นะครับความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ ไม่งั้นมันก็ไม่มีความขัดแย้งแล้วก็การพนันเกิดขึ้นไอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องชอบใครชอบมัน นะครับผมชอบคือสีประดูสีมันดีเป็นไก่สีสกุลดีถ้าเทียบไก่ชนทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไก่ไทยไก่พม่าสีประดู่นี่คือเป็นสีคูสีเอกนะครับเป็นสีที่ เรา เป็นสีที่ดีที่สุดในในความคิดของผมนะแล้วก็ในความคิดของอีกหลายๆคนคือสีมีสกุลนะครับเนาะ ส่วนสายเลือดของมันก็คือ มันเด่นตรงที่ว่า มันจ่ายลูกดีกันอย่างเจ้าเจริญทองนะครับตอนนี้ก็บางท่านก็รู้แล้วบางท่านก็ไม่รู้นะฮะสำหรับท่านท่านที่ไม่รู้ว่าเจ้าเจริญทองคือตัวไหนนะครับคือตัวที่อยู่กับวิหารเซียนตอนนี้นะครับ ซุ้มวิหารเซียนที่จังหวัดเชียงราย ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับที่เดินสาย นะครับออกแสดงแพงๆในเขตภาคเหนือทุกจังหวัดนะครับล่าสุดก็ ไปแม่สอดมานะครับก็คว้า เงิน หก เอ็ม กลับบ้านสบายๆเลยนะฮะ <coughs> ซุ้มนี้ชนจริงและพัฒนาจริงนะครับ เขาซื้อเจ้าเจริญทองไปนะครับซื้อไปด้วย สินสอดค่าตัวแปด แปด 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 แปดนะฮะก็คือแปดแขนกว่านะครับ เลขแปด ล้วนๆนะครับ บวกกับแม่ไก่อีกเกือบสิบแม่นะฮะ นะครับที่เอาไปลง คราวนี้เจริญทองในจุดเด่นคือมันให้ลูกไม่ว่าแม่ไหนให้ลูกไม่เลือกแม่ พูดง่ายๆว่าให้ลูกไม่เลือกแม่แม่ไหนออกมาก็ได้ดีนะครับก็อย่างเช่นตอนนี้ ทางอย่างเสี่ยเบิร์ดเขาก็ยังเอามาฝากมาฝากนะฮะเอามาฝาก เจ้าแสนเก่งผสมเลยแสนเก่งในเป็นลูกของเจ้าเจริญทอง นะครับ อย่างเสี่ยเบิร์ดเราก็ยังต้องเอามาฝากเพราะว่า คงจะมองไปในมุมเดียวกันเพราะไก่มันเก่งมันเก่งฝีมือดีนะฮะเราก็ต้องนำมาพัฒนานะครับมีตัวเมียสายดีเขาก็เอามาลงแบ่งไว้นะฮะเอามาลงผสมไว้ นะครับ คือต่อไปมันจะปิดบังกันไม่ได้สายเลือดก็คือสายเลือดลูกตัวไหนก็คือตัวนั้นนะครับเนาะทำไมผมถึงนำเจ้าทองยิงดาวเข้ามาจริงๆแล้วผมนำสายเลือดเจริญทองเข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยเยอะนะครับเยอะแล้วแต่ผมชอบตัวนี้คือพิเศษของมันคือแข้งหน้ามันพิเศษกว่าใครเลย แข้งหน้าเนี่ยถ้าเทียบแล้วมันมันแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งเป็นยอดไก่อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะยอดไก่อีกตัวหนึ่งเลยแต่ว่าวาสนามัน นะครับวาสนามันคือสองเที่ยวที่มันผ่านเงินแขนมาเนี่ย วาสนามันไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่เข้าทางมัน ต้องบอกอย่างนี้ ไปเจอสองตัวคู่ต่อสู้ไม่ถอยคือตัวเนี้ยถ้ามันเจอไก่ถอยมันจะเป็นยอดไก่นะครับเจ้าทองยิงดาวถ้าถอยหนีมันมันจะเป็นยอดไก่เพราะมันเป็นไก่แข้งหน้าจัด จ้านมากแข้งหน้าจัดแล้วก็แม่นแข้งลึก นะครับ แต่สองเที่ยวที่ผ่านมานะครับ สองเที่ยวที่ผ่านมาคู่ต่อสู้ตัวแรกนะฮะตัวแรกก็ไปเจอกับ ไก่แม่เสลียง นะครับของพ่อเลี้ยงทิน อันนี้ก็เป็นไก่บุกของเขาก็เป็นไก่บุก เราก็เป็นไก่ตั้งรับแต่มันก็เตะตลอดนะครับเตะตลอดเตะจนยอมนะฮะเตะจนยอมตัวนี้เตะเยอะ แต่คือยังไม่สวยงามเท่าเขาถอยหนีนะครับ นะฮะพอเที่ยวเที่ยวแรกนะฮะที่ แสดงที่สนามเพชรนาบุกพอเที่ยวที่สองที่สนามแม่อ่อนก็ชิงเงินแขนอีก ก็คู่ต่อสู้เป็นไก่ ไทยผสมพม่าอีก นะครับเป็นไทยผสมพม่าคือไม่ถอยนี่เป็นไก่บุกมุดมัดเลาะอะไรเงี้ยนะครับเข้าดีด มันก็เอาชนะได้คือเตะจนยอมครับเตะจนยอมถึงคลิปไม่สวยหน่อยแต่ถ้าเกิดวันนั้นน่ะสองตัวเป็นไก่ถอยเมื่อไรตัวนี้จะเป็นยอดไก่แล้วราคามันจะสูง นะครับสูงผมคิดว่าถ้าสูงแล้วผมก็คงเอามาไม่ได้ถ้าสูงมากนะครับ นะ แต่ผมถือว่าให้เป็นยอดไก่อีกตัวหนึ่งในสายตาผมนะ ตัวนี้นะครับผสมเสร็จแล้วนะครับผมจะปล่อยรอเล่นลูกอายุตอนนี้เขายังหนุ่ม นะครับหนุ่มก็หนุ่มน่าจะสิบ ห้าสิบหกเดือน เริ่มปีกข้างซ้ายเริ่มหลุดนะครับ แสดงมาสองเที่ยวข้างข้างซ้ายเริ่มหลุดละ เดี๋ยวรอดูปีต่อไปนะครับตัวนี้ ไปอยู่กับค่ายใหญ่คนมีตังตัวนี้ยังไงก็ต้องชนเงิน เอ็ม นะครับ ถ้าน้ำหนักเดียวกันผมว่าไก่ตัวนี้ต้องชนเงิน เอ็ม แน่นอน อ่ะเดี๋ยวอยู่กับผมนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะส่งมอบไปให้ใครชนเงินเอ็มเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูแต่ตอนนี้ผมขอผสมก่อน ผสมเพื่อแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เอาลูกไปเก็บกันแล้วผมก็จะเก็บลูกมันไว้ด้วยตัวเมียตอนนี้ก็จะพาไปดูตัวเมียนะฮะนี่นี่ ตัวนี้ทองยิงดาวนะครับถือว่า ร่างกายสดสมบูรณ์มากๆคือตอนนี้ก็กำลังให้กินฮอร์โมนเพื่อเร่งความสมบูรณ์ เพื่อจะรีดน้ำเชื้อนะครับ แต่ยังรีดไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้องใช้วิธี ผสมจริงนะครับก็คือกดทับเลย เนาะแต่ผมจะพาไปดู เนี่ยนี่ตัวเมียนะฮะอันนี้ส่วนที่นี้ก็คือตัวเมีย นี่ครับ ลงหมดนะฮะ นะครับตัวบนนะครับตัวบนก็จะเป็นลูกแจ้วโต้บวกแม่ทองคำขาวนะครับ นะครับตัวล่างก็จะเป็นลูกสาวนำชัยบวกสายปอวุฒนะครับ นะฮะก็มีสายภาคกลางบ้างตัวสองตัวที่ผมนะฮะแล้วตัวที่สองนี่แจ้วโต้บวกแม่ทองเกียงไกรนี่ก็ลงกับทองยิงดาว ตัวนี้คู่เกิดส้มจี๊ดนะครับตัวล่างก็ลงกับทองยิงดาวเหมือนกัน นะครับยาเผลอสาเด้งนี่ตัวนี้ก็ลงกับเจ้าทองยิงดาวนะฮะ ตัวนี้แม่สายบิ๊กกัปลูกสิงห์ดำนะฮะสิงห์ดำบิ๊กกัปมหานครแม่นี้ก็ลงกับทองยิงดาวเหมือนกันนะครับตอนนี้ผสมไว้นะครับ เริ่มไข่แล้วนะเอามาตั้งแต่พูดง่ายว่าเอามาได้พัก วันสองวันเองผสมเลยนะฮะเพราะไก่มันสมบูรณ์มาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกลูกแม่คู่เกิดเทาห้าแสนดำหมาบ้านะฮะนี่ลงทองยิงดาวไว้ นี่ก็เหมือนกัน ลูกสาวป้อมเพชรตะขอเพชรลงกับทองยิงดาวนะฮะลงไว้นะครับ ตัวนี้แม่ลูกสาวเทาห้าแสนดำหมาบ้าก็ลงกับทองยิงดาวนะครับ เฮนรี่ปีใหม่น้องปูดำนะฮะก็ลงกับทองยิงดาวนะครับไข่หมดแล้วฮะยังเหลือไม่ไข่อยู่สี่แม่นะครับ นอกนั้นส่วนมากไข่นะฮะตัวนี้ยังไม่ไข่ตัวนี้ ร้องแล้วครับร้องกำลังจะหารัง กำลังจะไข่ ลงทองยิงดาวเหมือนกัน นะครับตัวนี้ลูกสาวเจริญทองทำเลือดชิดนะครับเป็นแม่ทกสนะครับก็ลงกับทองยิงดาวตัวนี้ลูกไอ้ดูเล็กนะฮะ ลงทองยิงดาวเหมือนกันนะครับ ลูกไม่เกิดเทาห้าแสนลงกับทองยิงดาวนี่ตัวนี้ปีศาจแดง แดงเวหานะครับ เอามาจากประธานเหนือนะครับ ตัวนี้ลง ทองยิงดาว ไข่ใบที่สองครับนี่เก็บไข่นะครับเก็บไข่ เก็บไข่นะฮะตัวนี้ก็ทองยิงดาวเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นยาเผลอสาเด้งนะครับ ตัวนี้เก็บไข่นะฮะเก็บไข่แม่ อ่าแม่ปีศาจแดง แดงเวหา ไข่พอดีเลย ก็ไข่ผมจะเก็บอย่างนี้นะครับผมจะเก็บนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้คือไข่ ที่เริ่มเก็บนะครับตั้งแต่ วันที่มาวันที่รับมาเลยนะเพราะตัวเมียมันพร้อมอยู่แล้วนะผมทำสาวไว้พร้อมพอตัวผู้เริ่มทับเริ่มผสม ก็เริ่มอันนี้ กรงที่แปดนะฮะกรงที่แปดอันนี้ก็จะเป็น ผมจะเก็บอย่างนี้ก่อนนะครับ มีสองอย่างคือใส่ตู้ นะครับ ก็คือปกติจะใส่ตู้ฟัก เราก็จะทำเครื่องหมายไว้ว่าแม่ไหนแม่ไหน แล้วก็ทำล็อกไข่ล็อกมันนะฮะ อ่า นี่เนี่ยเบอร์แปด แม่ปีศาจแดงแดงไว้หานะครับ ก็ยังไม่ไข่อยู่ ยังไม่ไข่อยู่หลายตัว ก็คืออันนี้เบอร์สี่ เบอร์หก เบอร์เจ็ด เบอร์เก้า นะครับ เบอร์สิบเอ็ดที่ยังไม่ไข่ นี่ฮะ สี่ แล้วก็เบอร์หก เบอร์เจ็ด แต่ใกล้เนี่ยร้องแล้วฮะ ร้องแต่ไข่แน่นอนวันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สองที่กำลังจะเริ่ม นี่ก็คือรุ่นที่สองนะครับ ตัวเมียที่กำลังรอ รอลงกระทองยิงดาวนะครับ นะครับกำลังเริ่มทำสาวอีกเป็นแถวนะครับ ก็คือจะใช้ตัวเมียทั้งหมดนี้นะครับ ทองยิงดาวก็อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะฮะเหนื่อยมากก็เลยต้องบำรุงเยอะนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ผมทำรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็น สายเลือดทองยิงดาว ลงกับแม่หลายสายเลยนะครับ ลงกับแม่ได้หลายสายที่ผมทำไว้ ตอนนี้กำลังยืนคิดอยู่ว่า เราไม่รู้ไม่รู้นิสัยของไก่แต่ละตัวว่ามันจะกินไข่ไหมผมก็เลยต้องเก็บไข่ก่อน นะครับ เก็บไข่ แต่กำลังคิดว่า จะหาตะกร้ามาใส่ไว้นะครับพอมันไข่เยอะแล้วลองเอาไข่ปลอมมาใส่หรือไข่จริงมาใส่ ลองให้มันฟักเอง นะครับ ให้มันฟักในกรงนี่แหละฮะให้มันฟักเอง ผมจะทำแค่ชุดเดียวแล้วก็หยุด นะครับทำแค่ชุดนี้ชุดเดียวทำ เพื่อเพื่อให้ เอฟ ซี ไปแค่ห้าสิบคู่นะครับ ผม ทำแค่ห้าสิบคู่ให้ก่อน นะครับ แล้วที่เหลือผมจะเก็บไว้นะครับ ที่เหลือจะเก็บไว้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ทำไม่ทำแบ่งแล้วจะรอ อ่าพักมันพักมันแล้วก็จะเก็บไว้เล่น นะครับ คือจะเก็บสายเลือดทองยิงดาวไว้นะฮะ เพราะตอนนี้ฝากนู้นผมก็จะมีพวกอ่าลูกเจริญทองผมก็มีนะครับ มีอยู่มีอยู่ทั้งหมดสามตัว แล้วก็เป็นเจริญทองไขว้กับตะขอเพชรก็มีอยู่สาม สามสี่ตัว นะครับ เรามีทำไว้อยู่แล้วนะฮะ ผมก็เลยอยากให้ เพื่อนๆได้มองไปในมุมเดียวกันว่า ถ้าตอนนี้ถ้าเราจะเล่นไก่พม่า นะครับ ถามว่าทุกคนนะตอนนี้ใครก็ชอบไก่แม่นไก่แข้งคมแข้งลึก ผมก็ชอบนะครับ แต่ถ้าเรามีไก่แบบนี้แล้ว แนะนำหาไก่ที่ สีดีสกุลดีเหล่าดีมีแข้งหน้า มีหัวมี ลีลาหัวดิ้นโยกเข้าไปเตะเสริมอะไรเงี้ยจะดีนะครับ ก็คือทิ้งไม่ได้สำหรับสายเลือดเจริญทองหรือตะขอเพชรสองสายนี้นะครับจำไว้ถ้าไขว้กันเจริญทองกับตะขอเพชรที่ที่ผมทำไว้ตอนนี้ตอนนี้ผมทำเยอะ นะครับทำแล้วแทบจะไม่ค่อยได้แบ่งเลยไม่ไม่ค่อยเห็นผมเอาลูกไก่ลงแบ่งนะเพราะผมทำเก็บเยอะ ก็จะเป็นสายเลือดเจริญทองตะขอเพชรอย่างลูกไก่อย่างเงี้ยนะฮะผมก็ทำเก็บนะ เนี่ยอันนี้ก็สายเลือดเจริญทองตะขอเพชร ก็ถ้าถามว่าถ้าผมลงแบ่งมันได้แบ่งไหมได้แบ่งครับในกลุ่มผมก็ได้แบ่งแต่ผมยังไม่แบ่งเพราะว่า ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับทำเก็บไว้ก่อนชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดโตก็มีครับรุ่นห้าหกเดือนเริ่มเป็นหนุ่มก็เริ่มมีแล้วครับเริ่มหกเดือนเจ็ดเดือนเริ่มเป็นหนุ่มก็มีฟากนู้นก็มีเยอะนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ก็คือถ้าเป็นสายเลือด เจริญทองขอให้ติดสายเลือดเจริญทองไว้ดี ครับเชื่อผมเลย นะฮะถ้าเป็นสายเลือดเจริญทองดีแน่นะครับเนี่ย ดูในดูนี้คือที่ นี่ก็ใช่นะครับเนี่ยส่วนมากสายเลือด คือพ่อเขาเป็นลูกเจริญทองไขว้กับตะขอเพชรนะฮะแล้วผมก็มาพัฒนาอีกนี่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยใช้หมดเลยครับ รุ่นนี้ก็สี่เดือนห้าเดือนนะครับ แล้วก็จับไปใส่สุ่มไว้ตรงนู้นเยอะครับจับใส่สุ่มไว้หลังบ้านนู่นก็เกือบยี่สิบตัวแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวผมจับเริ่ม ไขว้ไขว้หลายแม่นะครับไขว้ไว้หลายแม่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ แดดส่องผมก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะ เนี่ยครับ เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับเนี่ยพ่อเขาคือ สายเลือดเจริญทองกับตะขอเพชรนะฮะเนี่ยทำไมผมถึงทำเก็บไว้เยอะนะครับผมทำเก็บไว้ใกล้หนุ่มนี่โตจากในร้าวนะฮะแล้วก็จับมาแยก มาแยกขังหาง หางเพิ่งจะขึ้นนะครับอันนี้ก็โซนโซนนี้ผมจะเก็บไว้ให้ของ เจริญทองเลยโดยตรงนี่ก็ นี่ก็ลูกสายเจริญทองตะขอเพชรนะฮะก็จะเป็นสีนี้เลยโทนประดู่ เนี่ยเก็บไว้เล่นพวกนี้ก็ มันเมื่อตอนหนุ่มตัวละเที่ยวตัวละเที่ยวนะฮะ เนี่ยเราก็เตรียมนะครับแซมใกล้จะสุดแล้ว นะครับแซมใกล้จะสุดเดี๋ยวออกมาเล่นนะครับชุดนี้ คิดว่าดีหลายตัวอันนี้ก็ลูกแดงคิวบาถ้าแดงคิวบาตัวนี้ก็จะเป็น หลานเจริญทอง พ่อพ่อเขา เจ้าแดงคิวบาเป็นลูกนะฮะ เนี่ยอย่างนี้นะนี่ก็ลูกเจริญทองแท้ๆเลยนะครับ แม่ทกสนะครับ นี่ฮะอันนี้คือตะขอเพชรนะครับอันนี้สายเลือดตะขอเพชรเลย นะครับ เนี่ยลูกชายเจริญทองนะครับ ที่ผมผมมีผมเก็บไว้เยอะแล้วผมก็ผสมไว้นี่อันนี้ลูก ลูกของแดงคิวบานะฮะ ก็เป็นหลานเจริญทองที่ผมยังเก็บไว้ตัวหนึ่งครับ นะครับ โน่นขังไว้เป็นแถวยาวเลยนะฮะหนุ่มน้อยๆนี่ นี่ครับ หางด้วนๆสั้นๆเนี่ยจับมาขังหมดครับขังไว้เยอะเลยครับตอนนี้ นี่นะครับเยอะเลย ขังไว้เยอะเลยครับ ก็เลยอยากให้ มองไปในมุมเดียวกันนะฮะนี่ครับ ไก่หนุ่ม ไก่เยอะครับ อันนี้คือที่ผมทำเพื่อเก็บนะผมชอบสะสมชอบเก็บนะครับสายดีๆ นะครับเนี่ยไก่หนุ่มทั้งนั้นเลยครับ เต็มทุกกรงครับไม่มีที่ว่างเลยทั้งหมดตอนนี้สามร้อยกว่าตัว นี่ครับ เนี่ยพอเป็นหนุ่มเราก็จับขึ้นมามาขังไว้ยังไม่สุด ยังเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยครับหาง หางยังสั้นๆสั้นๆแบบนี้ครับ ขังไว้เต็มหมดเลยครับ จับมาจากในคอกในล้าวนะฮะ ให้ดูไม่ทั่วเลยครับ เนี่ยจะเป็นเจริญทองตะขอเพชรทั้งนั้นเลยครับ เยอะแยะเลยฮะเนี่ยครับ ทางนั้นเลยครับหางสั้นๆเนี่ย เนี่ยครับทั้งหมดเลยฮะ ที่ผมทำเก็บไว้นะครับทั้งหมดเลย เยอะเยอะจนไม่มีที่ขังนะครับ แต่ก็ บางท่านก็สอบถามมาแบ่งไหมแบ่งแต่ว่า บางท่านก็ รู้เนาะรู้ราคาจริงรู้ราคาแล้วบางท่านก็สู้บางท่านก็ไม่สู้ผมก็ แล้วแต่นะครับเพราะว่าอันนี้เราก็ ทำเพื่อจะเอาไว้แข่งขันนะครับ ไก่มันเยอะครับ อ่าก็ประมาณนี้ฮะผมก็เลยอยากจะให้มองไปในมุมเดียวกันว่าถ้าเกิดว่าท่านที่จะเล่นไก่ นะครับ เลือกที่จะเล่นไก่ หาไก่ไปพัฒนานะครับทำสาย ก็ยังไงก็ติดสายเลือดเจริญทองไว้ดีครับ เนี่ยหนุ่มน้อยๆครับตัวนี้ผมเห็นโฉบแล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ ดูดีเลยฮะเนี่ยสายเลือดเจริญทองตะขอเพชรกระดูกเบ้อเร่อเลย เนี่ยไก่เพิ่งโตนะฮะ ไก่เพิ่งจะได้สักเจ็ดแปดเดือน นะฮะ เห็นโฉบแล้วตัวนี้เบอร์แข้งหนักมากเลยก็ต้องเก็บไว้ พัฒนาไว้สู้กัน นะครับ ผมก็มั่นใจว่าที่ผมทำไว้เนี่ย เบอร์แข้งมันสู้ไก่ภาคกลางได้เราไม่ได้ทำเพียงแค่ไก่เตะอย่างเดียวนะฮะเราทำคือกระดูกโครงสร้างด้วยเบอร์แข้งด้วย เตะด้วยต้องมีกระดูกด้วยนะครับเนี่ย รอยโตๆ นะครับ กระดูกโตทุกตัวครับไม่มีกระดูกเล็กไม่ต้องห่วงว่าของผมจะทำไก่เตะและกระดูกเล็กนะครับกระดูกใหญ่ ไก่เพิ่งจะหกเจ็ดเดือนเองนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากจะแวะมาชมที่ที่บ้านผมก็ได้นะฮะแวะมาชมได้เลยนะครับ หรือจะสั่งจองก็เดี๋ยวผมเอา ลิงก์กลุ่มผมนะฮะกลุ่มส่วนตัวผมนะแปะไว้ใต้คอมเมนต์ก็เข้าไปดูเนาะถ้าชอบก็สามารถทักมานะครับสอบถามมาเป็นเพื่อนกันในกลุ่มนะครับอยากจะสั่งจองลูกเจ้าทองยิงดาวหรือไงก็ทักมาได้ครับไก่มันเยอะครับนู่นไปถึงหลังบ้านนู่นทะลุออกไปนู่นเลยครับไก่เยอะมากอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเจ้าทองยิงดาวนะฮะสายเลือดเจริญทองนะครับที่ผมทำเก็บไว้เยอะมากนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมนำเข้ามาในราคาที่สูงพอสมควรนะครับสำหรับผมนะฮะผมถ้าผมซื้อราคานี้ผมก็คิดว่าผมมันต้องจัดในความรู้สึกผมนะครับผมต้องชอบอ่ะโอเคครับถ้าอยากเป็นเพื่อนกันก็อย่าลืมเข้าไปดูใต้คอมเมนต์นะฮะแต่ผมเอากลุ่มส่วนตัวของผมนะครับแปะไว้เผื่ออยากจะสั่งจองลูกหรือสนใจลูกหรือสนใจลูกหลานเจ้าเจริญทองไงก็ทักมาพูดคุยกันนะครับเนาะนะฮะจะแบ่งปันรุ่นไหนยังไงหรือท่านที่อยากจะเข้ามาดูไก่หนุ่มนะครับผมแรกผมไม่เปิดเลยนะผมไม่เปิดโอกาสให้ให้ใครเข้ามาดูเลยเพราะว่าไก่มันเยอะผมกลัวติดเชื้อผมจะทำเป็นแบบเป็นบ้านล้าวปิดเลยไม่ไม่ให้ใครเข้ามาดูเนาะเพราะช่วงนี้มันเป็นหวัดเป็นอะไรกันเนาะกลัวโรคนะฮะ